สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของมาแบ่งกันใช้นะครับ เป็นสูบลมของ Birzman นะครับ เป็นหัวสูบแบบหมุนนะครับ สูบได้ทั้งจุ๊บเล็กและจุ๊บใหญ่นะครับ เกณฑ์สูบได้สูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ก็มีหัวอะแดปเตอร์ให้สองหัวนะครับ จะไปสูบลูกบอลนะครับ หรือสูบสระน้ำเด็ก มีตำหนินี่นะครับ หัวน็อตเป็นสนิมนะครับ อันนี้ขายที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ รวมส่ง EMS แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสูบยางฮาร์ฟตัวนี้กันนะครับ ยางฮาร์ฟเจ็ดร้อยคูณยี่สิบสี่นะครับ ของ continetal ของอันนี้ใช้แล้ว เส้นนี้ขาย แปดร้อย พร้อมส่ง EMS เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราสูบสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวให้ดูยางเท่าไหร่แล้ว ร้อยหนึ่งโอเค ไปสี่สิบแล้ว เหนื่อยเหมือนกันครับ ตัวยางฮาร์ฟสภาพยังดีอยู่นะครับ ให้ดูรอยยางหน้ายางนะครับ นี่สูบ หนึ่งร้อยสี่สิบ แข็งเป๊กแล้ว อันนี้เส้นนี้ แปดร้อย พร้อมส่ง EMS เพราะชิ้นต่อไป ตัวเทปรองยางนะครับ ของ vicita ขนาดวงล้อ เจ็ดร้อย ก็หนึ่งกล่องใช้ได้สองล้อนะครับ ราคาที่กล่องซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ได้ใช้นะ ขาย สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง EMS ใครสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็พิมพ์ข้อความมาเลยว่าซื้อสินค้าอะไรนะครับ ไม่ได้ตั้งรับอัตโนมัติ ทักมาเฉยๆอาจจะข้อความไม่ได้นะครับ ต้องพิมพ์ข้อความมาด้วยว่าซื้อของ โอเค สวัสดีครับ